หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน
วันที่ 17 พฤษภาคม
รีบไปเดี๋ยวไม่เข้า
2567 เวลา 10 นาฬิกาได้รับความอนุเคราะห์จาก
เรื่องรัก
นายเทพฤทธิ์ปทุมสอนประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน
ที่ทรมา น เรื่องงานเรื่องเงินก็ด
และนายวิชัยสมานมิตร
ี พักสักท
ประธานคีณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน
เดี๋ยวค่อยไป
มาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาโรงเรียน
อย่าไปคิด
นำรถไถมาปรับแต่งภูมิทัศน์
เรื่องเดิมให้มันปวดใจ
บริเวณ ห้องสุขาของนักเรียน ในโครงการ
ซ่อนเอาไว้
สุขาดี
ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้
มีความสุข ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ
การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทำให้บริเวณ
ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ
ห้องสุขาของนักเรียนมีความสวยงามและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
้มของนักสู้ ฉันก็เค
โรงเรียนเจซีบ้านอินแปลงจึงขอขอบคุณ
ย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ท่านประธาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ฉันก็เจอ
และ ประธานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน
เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
มาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ
แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆ